ได้แล้วนะ
เดี๋ยววันนี้เรามาทำกับข้าวกันนะคะ เห็นไหมเห็นไหมกระทะ
เห็น
โอเค นี่มาถ่ายใกล้ๆเลยอาหาร เริ่มจากใส่หมู
นี่ หา
ใส่หมูนะคะ ผัดเข้าไป เห็นอยู่นะ อ้าว โอ้ เดี๋ยวเราจะทำข้าวผัดหมูย่างก่อนค่ะ ลืม ใส่กระเทียมเด้อ เห็นบอก ใส่กระเทียมค่ะ แล้วเราก็จะตอกไข่ หมูย่าง ลงไปเลย อันนี้ก็ต้องผัดหมูย่างให้มันอ่อนๆนิดนึงนะ เสร็จแล้วก็ใส่หอมใหญ่ เสร็จค่ะ แล้วเราก็จะมาใส่ข้าวกัน
ทำไมทำอย่างนี้
โอ๊ย ข้าวขึ้น ใส่ข้าวเข้าไปทำไม อันหม้อตักข้าวไปไหนแล้ว โอ๊ย
Một dĩa hai kiểu được á, hai kiểu đó.
หมดเยียเจติ พี่ติ๋มมันเป็นเกิมแคลพี่แคล ยายเลยอีก มาก่อน เสร็จแล้วเราผัดข้าวให้เข้ากันนะคะ พี่ตีนุซินไก่มุกเติมหวย จะใส่ซีอิ๊วเลยนะ ใส่แรงนิดนึง
Cáiเลย
ใส่ฟอง
Ờ,
อันใส่ข้าวอ่ะกี้อันความข้าว
Không sao.
ที่มันเป็นอัน ที่เป็นสีเงินน่ะหายไปไหนแล้ว
เบิ่งในกระเตาะบวมนั่นสิ
อยู่เด้อ มาจิตินุซินเดียวเว้ย
Đúng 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 đúng.
เลยบอกแล้ว
ไม่ได้แล้วไม่ทำแล้ว
นะ
กี้มาแกะห่อวุ้นเส้นไว้พี่หน่อยทำพริกน้ำปลายัง
นี่กินน้ำปลาดิ
เสร็จแล้ว นี่ไหนถ่ายหน้าพี่บ้างเห็นไหม เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะทำวุ้นเส้นผัดขี้เมาต่อ เปิดกระทะเลย น้ำมันค่ะ ตามด้วยหมู เราก็จะคั่วหมูให้มันสุกๆก่อนเลย นี่ไงวุ้นเส้นอยู่นี่กี้ เอาผักรองบอ
แต่
เสร็จแล้วเราก็จะ เจียวกระเทียม แล้วก็ พริกเข้าไปนะคะให้มันหอมก่อน ก่อนที่จะใส่อย่างอื่น โอ้ยกระเด็น ต่อด้วยน้ำมันหอย
ล้างก่อน
ใหญ่ มีกี่นาทีแล้วนะมันเขียนเลขอะไรล่ะ
สี่
4แล้วบอ
อืม
โอเค
สี่สุดละ
ก็ใส่วุ้นเส้นลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเก็บวุ้นเส้นเข้าถุงพี่หน่อยเด้อ ผัดครับ ปรุง เราก็จะผัดแค่ให้มันกลายเป็นเดี๋ยวลองผัดที่จานให้พี่ยัง
ลองแล้ว
โอเค จะเสร็จแล้ว ถอยหลังให้เห็นพี่ผัดบ้าง เห็นไหมอ้วนไหมนี่
อันนี้ของเราเด้อเราจะเอา
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วก็น่ากิน
เดี๋ยว อ่ะเร็วมีใกล้ๆเร็วพี่เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะให้เห็นหน้าพี่ด้วยไหม นี่พอละ กดสีแดงพอเลย เออ